ลิงข้างออกทีวี มาดูตะปอยพี่ที่ช่อง 3
แต่ละแต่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 
<laughs> วันนี้พาสองลิง เอ้ยสองเซเลบชื่อดังมาทำอะไรที่ช่องน้อยสี ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ กับป๊าจ๋าพาเที่ยวหน่อย วันนี้ถือเป็นประสบการณ์ในการออกทีวีครั้งแรกของบูโน่เบนกับเบนนี่บูเลยนะทุกคน พอมาถึงสตูปุ๊บ พี่ๆเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย ไม่ใช่ว่าน้องน่ารักนะ คือเขากลัวว่าจะไปพังสตูเขา <laughs> ที่สองหนุ่มได้มาออกรายการในวันนี้ก็เพื่อมาโปรโมทงาน Thailand Cat Show 2023 ที่เพิ่งผ่านพ้นมานี่เอง แอบกระซิบมาบอกว่างานนี้พี่โน่ได้ลงประกวดแมวด้วยนะ แล้วจะมีคลิปมาให้ดูกันแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ทุกคนต้องกดติดตามกด See First กดกระดิ่งไว้ให้พวกเราก่อนจะได้ไม่พลาดนะครับ
โอ้ยกล้องอะไรอีกปะน้องง่วง
โอ๊ย ช่วยกันทำงานหน่อยสิปะตบพี่โน่
ไม่พร้อมน้องง่วง
มาส่งยางแบดแซดยางแมว อย่ามามองตาเดี๋ยวเป็นทาสแมว
แล้ววันนี้เราก็ได้มาเจอเพื่อนรักต่างสายพันธุ์กับเจ้าแมวเหมียวพันธุ์ไลคอยที่สุดแสนจะมีเอกลักษณ์จุดเด่นมากที่สุด โดยจุดเด่นของน้องก็จะมีขนปกคลุมทั่วร่างกายอยู่เพียง 50% เท่านั้น ซึ่งน้องมีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์มาก และก็มีนิสัยที่ขี้อ้อนติดเจ้าของเหมือนกับแมวสฟิงซ์ที่สุดเลยครับ
Sir yes sir ได้ยินว่าป้าอยากให้ปีนขึ้นไปข้างบนได้ครับ เดี๋ยวเบนนี่จัดการให้ครับ ปีนโชว์มันซะเลย ทุกคนก็ได้เห็นว่าเราเป็นลิง ลิงจักจักแต่ก็รักจริงๆเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่โน่สาวมายืนแอคแล้ว
ไม่เอาอะคือเขาง่วงนอน
เก๊กหล่อหน่อยสิคะพี่โน่ป้าบอกว่าถ้าเราได้ออกทีวีนะ จะมีสาวๆ DM มาคุยกับเราเยอะเลยนะ
พี่ไม่ได้อยากได้คนข้างเคียง
โอ๊ย
แต่พี่โนอยากได้คนข้างใจ โอ้ยพี่บูมมาเป็นคนข้างใจให้พี่โนหน่อยนะคะ
เอาพักหัวใจหยุดมโนกันก่อนสองหนุ่ม ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พี่โน่และเบนนี่เนี่ยเขาจะต้องทำความคุ้นเคยกับฉากในรายการนะครับ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยเขาก็ปล่อยให้น้องๆได้ปีนป่ายอุปกรณ์ที่เตรียมเอาไว้ให้เวลาออกอยู่ในทีวีเนี่ยมันจะได้ดูธรรมชาติมาก ซึ่งจะบอกว่าธรรมชาติสุดๆ โอ้ยเพราะซนเหมือนลิงอยู่มันอยู่ที่บ้านเป๊ะเลยทุกคน
อุ๊ยอุ๊ยพี่ปุ่มอย่านะ โอ๊ยน้องเขิมเลย ตกหลุมรักรอบที่ลานทำยังไง จูบเขาแล้วอย่ามาทิ้งเขานะ หัวใจพี่โน่มันอ่อนแอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ